ก่อนดูย้อนหลัง กราบงามๆ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ รายการตี๋อ้วนชวนหิวเหมาะกับทุกเพศทุกวัย ช่อง 5 ร่วมกับดูดีเอนเตอร์เทนเมนต์ชวนชม ตี๋อ้วนชวนหิว พาไปชิมวันนี้นะครับผมอยู่ซอยหน้าเมือง2นะครับจังหวัดฉะเชิงเทราหรือว่า8ริ้วนะครับที่นี่มีร้านนะครับเปิดมานะครับอายุอานามมากกว่า10 ปี แล้วเป็นที่นิยมหรือว่าดังมากในโลกโซเชียล
อาหารเราก็ทำตามสูตร บรรพบุรุษท่านทิ้งสูตรให้ไว้ ขายมาตั้งแต่นมนาน จนถึงลูกถึงหลานเพราะอร่อยไม่เหมือนใคร
ร่วมสนับสนุนโดยเครื่องดื่มสมุนไพรหยวนดื่มอร่อยแก้กระหายได้ประโยชน์คุณผู้ชมครับเราคุยกันแบบสบายๆนะครับพาไปชิมในวันนี้กับตี๋อ้วนชวนหิวนี่เจ้าของร้านเลยคุณอีฟนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แม่อีฟนี่คือคุณอีฟ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่ฮะเจ้าของร้านกี่ปีแล้วฮะร้านนี้
ปีนี้เข้าปีที่10ค่ะพี่ตี๋อ้วน
เข้าปีที่10แล้วคุณผู้ชมที่บอกกว่า10
ค่ะ
ปีแล้วนะที่เปิดมาไม่ใช่ธรรมดานะแต่ว่าประวัติร้านเนี้ยน่าสนใจมากเห็นบอกว่ากว่าจะมาเป็นก๋วยเตี๋ยวไข่แม่อีฟนี่
ค่ะ
ลำบากมาก
ใช่ค่ะ คือออกจากงานมาแล้วมีลูก ก็ไปขายหมูปิ้งอยู่ริมถนนนะคะพี่ตี๋อ้วน
อ๋อ แต่ก่อนจะไปขายหมูปิ้งเนี่ยเห็นบอกเป็นนางแบบด้วย
ค่ะ ก็ทำเบื้องหลังด้วย เบื้องหลังเคเบิลทีวีด้วย
อ๋อ
พวกแบบงานตัดต่ออะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
พอออกมาไปขายหมูปิ้งวันแรกที่ขายนี่อย่างอายเลยค่ะ เมื่อก่อนเขายังไม่ฮิตใส่แมสกันเราใส่อันดับแรก
ไม่มี เราใส่
ใช่
<laughs> ตั้งแต่ไม่มีโควิด
ใช่ ใช่ค่ะ เพราะว่าอายถูก
เพราะว่าเราอายอ๋อ
แต่พอขายไปได้สักอาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่งก็เริ่มนับตังค์ เออมันก็ได้เงินเนาะ5 บาท10 บาทไม่
พอเริ่มรู้ว่าได้เงินอ่ะ
เคยทำค่ะ
ก็เลยทำแล้วดีวันหนึ่งเป็นพันแล้วทำไงต่อ
ใช่ ก็ขยายค่ะ จากร้านหนึ่งก็เริ่มจ้างลูกน้อง ก็ขยาย2 ร้าน3 ร้าน4 ร้าน
ขายหมูปิ้งจากร้านเล็กๆร้านเดียวจนมีแฟรนไชส์กี่สาขา
ประมาณ30หรือ40ประมาณเนี้ยค่ะ ถ้าจำไม่ผิด
โอ้แล้วไปไหนอ่ะ
ก็พอดีมีปัญหากับสามีเก่า ก็เลิกกัน
อ๋อมีปัญหากับแฟนเลิกกัน
แล้วก็มันก็มีปัญหาสมบัติฉันสมบัติเธอก็ยกให้ไปเลย
เอาแล้วทำไงอ่ะกลับมาจนอีกแล้ว
แล้วก็ ใช่ก็ไม่มีเลยนะคะ ก็เลือกลูกไงคะ ก็เอาลูกแล้วก็ มีผู้ใหญ่ใจดีเขาก็ให้ยืมเงินมาก้อนหนึ่ง300,000
300,000มาเริ่มทำก๋วยเตี๋ยวเป็นยังไงบ้าง
ใช่ ก็คือวันแรกเลยตุ้มๆต่อมๆไม่มั่นใจเลยค่ะ
ไม่มั่นใจเลย
ว่าฉันจะไปได้ไหม เพราะถ้าขายไม่ได้ฉันต้องเป็นหนี้เพิ่มอีก300,000 บาท ปรากฏว่าวันแรกก็ไปได้ขายได้แต่ไม่ได้บูมไงคะไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆจนเรามาพัฒนาเมนูให้มันแตกต่างเริ่มใส่รายละเอียดใส่มองว่าเอ้ยเดี๋ยวนี้โซเชียลมันคนมากินจะต้องถ่ายรูปนะก็เลยเริ่มพัฒนาเป็นเมนูกะละมังที่เป็นชามอะ
ไปได้ อันเนี้ยผมคุณผู้ชมผมมาเพราะเมนูนี้เลยนะเอาหมูมาทำเป็นชาม
ที่เป็นชาม ใช่ค่ะค่ะ
แล้วก็ใส่น้ำก๋วยเตี๋ยวแบบกินได้เลย
ค่ะใช่
อันนี้คิดเองเลย
ค่ะคิดเองค่ะก็
แต่เราพูดได้ไหมเราเป็น original อ่ะ
กล้าพูดค่ะ
กล้าพูดเลย
โดยเฉพาะไข่มังกรนี่เจ้าแรกเลยค่ะในจังหวัดฉะเชิงเทราแล้วก็เราออกรายการเยอะ
อ๋อ ชามเท่าไหร่หมูตั้งเยอะขนาดเนี้ย
ถ้าเป็นกะละมังชามละ90ถ้าเป็นไข่มังกร110
90เอง
บาท
ตายผมนึกว่าชามละ200คุณผู้ชม
<laughs>
90 บาทเอง
แต่ถ้าตอนนี้ที่ออกมาใหม่เลยเนี่ยผู้คนต้องจองเยอะมากก็คือไข่มังกรยักษ์
โอ้ไข่มังกรยักษ์เท่าไหร่ฮะ
อันนั้น777
777ไม่ต้องนะผมกินไม่หมดนะเพราะว่าลูกเล็กก็พอแล้วโอ้โห
<laughs>
แล้วเมนูอื่นล่ะครับมีอะไรที่บ้างในร้านนอกจากก๋วยเตี๋ยวไข่แล้ว
ก็มีที่ตอนที่ขายดีนะคะขายดีมานานแล้วก็คือกะเพรากั้งกับไข่ปูกระเทียมต้องโดนทุกโต๊ะ
ไข่ปูกระเทียม
ค่ะ
เดี๋ยวมาดู4เมนูนี้คุณผู้ชมวันนี้พาไปชิมร้านก๋วยเตี๋ยวไข่แม่อีฟขอบคุณน้องอีฟมากขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
พาไปชิมร้านเดิมเจ้าเก่าประเทศไทยเราร้านมีหลากหลายเมนูก็มีมากมายภาษาคุยได้ราคาก็โดน
กรีดอุ้ยตายวายกรีดดูสิคุณผู้ชมโอ้โห ตอนแรกผมบอกว่าไม่ต้องจัดเต็มน้องอีฟจัดเต็มเลยคุณผู้ชมดูนี่ไข่มังกรยักษ์ชามนี้นะผมว่ากินกันทั้งครอบครัว แล้วก็ถัดมานี่ยำเกี๊ยวฟูภูเขาไฟโอ้โหจานใหญ่อย่างเงี้ยเนี่ยดูดิอันนี้350 บาทนะแล้วตัวนี้วันนี้น้องอีฟบอกว่าตัวนี้ยังไม่เคยออกรายการที่ไหนมาก่อนไข่มังกรลาวาเขาบอกว่าผ่าออกมาแล้วเนี่ยจะแบบว่าเป็นลาวาเลยนะเอาผ่าให้ดูเลยนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย โอ้ มันไหลเยิ้มเลยโอ้โห โอ้โหคุณผู้ชมข้างในยังมี ลูกชิ้นซ่อนอยู่วันนี้น่าจะชิมไม่หมดนะคุณผู้ชมแต่ว่าชิมอย่างละนิดละหน่อยกันแล้วกันนะ นี่ตัวนี้ตัวใหม่นะครับ พอน้ำข้างในของไข่มังกรเนี่ยไหลมาก็ไปโดนเส้นหมี่ด้วย นี่ เค็มๆหวานๆหอมๆแล้วก็ตัวหมูเนี่ยนุ่มเด้งมากเลย ดีมากโหอันเนี้ยคุณผู้ชม ผ่ากลางเห็นเลย เขาทำได้ไงเนี่ยข้างในเนี่ยผ่าออกมามันโอ้โหคุณผู้ชมมีบะหมี่เนี่ยเห็นไหม มีเส้นมีไข่ตักน้ำมาแบบนี้ เมื่อกี้มีบะหมี่ใช่ไหมบะหมี่สักหน่อยหนึ่งบะหมี่กับลูกชิ้นสักหน่อยหนึ่งนี่ แบบนี้ นะฮะ ไม่ต้องปรุงแล้วอร่อยเลย ร้านเขาปรุงมาดีแล้วนะอีกตัวหนึ่งที่เป็น signature ของร้านนี่คือเขาเอาหมูมาทำเป็นชามเลยนะคุณผู้ชมเนี่ย เอาหมูมาทำเป็นชามแบบนี้เลยเห็นชามที่เป็นหมูเนี่ยแล้วก็ค่อยๆเอามีดตัดได้เนี่ย มีดตัดที่เป็นชามเนี่ยแหมจริงมันถ่ายรูปสวยแล้วมันก็มาตัดเนี่ยเนาะ บางหน่อยนะเขาจะทำมาบางๆน่ารับประทานแบบนี้ ผม น้ำต้มยำที่นี่จะดีมากปรุงมาเบ็ดเสร็จแซ่บ3รสยำเกี๊ยวภูเขาไฟนี่ผมเอาตัวนี้เลยมันชุ่มๆมันกำลังชุ่มน้ำยำอยู่แล้ว มากินเลยตัวหมูอร่อย แล้วก็ตัวน้ำต้มยำก็ดีอยู่แล้วตัวนี้เขาเรียกกะเพรากั้งนะคุณผู้ชมสนนราคาแค่100 บาทเอง100 เดียวได้กั้งขนาดนี้โดยที่ไม่ใช่เป็นไข่ปูนะฮะ ไข่ปูทอดกระเทียม สองตัวนี้เขาบอกใครมาก็ต้องสั่งลองมาสั่งดูใครที่ชอบทานข้าวแบบว่าอาจจะไม่อยากทานก๋วยเตี๋ยวนะ ดูเหมือนหอยจ้อแต่ไม่ใช่นะเป็นเผือกนะคุณผู้ชมตัวนี้เป็นเผือกทอดของเขาแต่หน้าตาบางคนนึกว่าหอยจ้อ โอ้ดีมากแล้วก็ปิดท้ายด้วยหยวนครับ ทานมาระดับหนึ่งก็น้ำซะหน่อย วันนี้เป็นหล่อฮังกล้วย นะฮะอร่อยเลยคุณผู้ชมอย่าลืมนะก๋วยเตี๋ยวไข่แม่อีฟอลังการ ด้านหลังผมนะครับคุณผู้ชมเป็นเครื่องการันตีความอร่อยนะครับแล้วก็ความแปลกใหม่ด้วยนะฮะนี่ไงรายการอื่นเข้ามาก็เพียบเลยตี๋อ้วนชวนหิวเพิ่งมาเพราะว่าติดโควิดคุณผู้ชมก็เลยมาช้าหน่อยนะฮะวันนี้ก็เลยต้องถามว่ามีกี่สาขาครับ
มี3สาขาค่ะ
ที่ไหนบ้างครับ
ทางลงมอเตอร์เวย์สาขาหนึ่งแล้วก็สาขานี้สาขาหนึ่งแล้วก็สาขาตรงทางไปวัดสมานอีกสาขาหนึ่งค่ะทั้งหมดเป็น3สาขา
อยู่ในจังหวัดฉะเชิงเทราทั้งหมดเลยคุณผู้ชมก็ลองแวะมาดูนะฮะร้านเปิดกี่โมงครับ
ค่ะ ร้านเปิด 8:30 ปิด 4:30 ค่ะ
มีวันหยุดไหมครับ
มีค่ะ1วันค่ะอังคารสัปดาห์ที่2ของเดือนค่ะ
ครับแวะมาได้นะครับวันนี้เราก็มีตุ๊กตาตีกวักจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับเป็นสัญลักษณ์ของรายการว่าเรามาเยี่ยมแล้วนะครับนอกจากนั้นผมยังมีเครื่องดื่มสมุนไพรหยวนนะครับดื่มอร่อยแก้กระหายได้ประโยชน์นะครับมอบไปทางร้านไว้ใช้1ลังเลยร้านค้าหรือคุณผู้ชมสนใจหาซื้อได้ที่แมคโครโลตัสเซเว่นนะครับเดี๋ยวขออนุญาตติดสติ๊กเกอร์หน่อยเนาะ
ค่ะได้ค่ะ
ว่าพี่ตี๋อ้วนแวะมาแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรามีร้านดีๆกับเรื่องเล่าสนุกๆและก็สูตรอร่อยๆครับ
ค่ะ
เป็นน้ำจิ้มหมักเนื้อสัตว์ทำกับข้าวได้เจด้วยซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิวหาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์ทุกสาขาสั่งได้ทางช้อปปี้และ Lazada หรือ add ไลน์
มันเป็นธุรกิจในครอบครัว ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่า เราทำเพราะใจรักเนาะ
ใช่ค่ะ
เสียตังค์ไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้
ร้านเล่าเรื่องอร่อย
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องอุ้ยนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแม่เอียดนะคะ
ค่ะ เราสองคนจากร้านคุณเอียดชาววังค่ะ เท้าความก่อนว่าทำไมเราถึงมาเป็นคุณเอียดชาววัง ก็คือว่าคุณแม่เนี่ยเป็นคนชอบทำอาหาร แล้วอาหารก็คือเป็นอาหารไทย
อาหารไทย
ก็คือตั้งแต่อุ้ยจำความได้ก็คือว่าคุณแม่ขายอาหารตั้งแต่เด็กๆ เอาเป็นว่าขายส่งลูกเรียนเนาะ แล้วพออุ้ยเรียนจบเนี่ยก็ไม่ได้ทำเลิกขายมานานมาก แต่ก็แอบขายอยู่เรื่อยๆนะ แอบขายออนไลน์ แอบขายในหมู่บ้านอะไรเงี้ย แล้วพอเนี่ยได้ที่ตรงเนี้ยซึ่งแบบมันไม่ได้ทำอะไรเนาะ เราก็มาคุยกันว่าแม่ลูกอยากเปิดคาเฟ่ นี่ก็บอกว่า
ถ้าไม่ให้แม่ขายแม่ก็ไม่ให้ตังค์เปิด
ก็เลยมาเป็นคุณเอียดชาววัง and ANYA Cafe ค่ะ เพราะว่ารสชาติของอาหารไทยอ่ะเป็นสมัยแบบเหมือนเราทำทานที่บ้าน ซึ่งเดี๋ยวนี้ร้านอาหารไทยส่วนมากอ่ะจะรสแบบไม่ค่อยถึงเครื่องไม่ถึงพริกไม่ถึงขิงกระเทียมพริกไทยรากผักชีสามเกลออะไรเงี้ยแต่ที่เนี้ยคือทุกอย่างคือคุณแม่จะดูสูตรเรื่องสูตรเองทั้งหมดค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วในเรื่องความสะอาดเรื่องการล้างผักล้างเนื้อสัตว์เรื่องอะไรอย่างเงี้ยเราอยากให้ลูกค้าที่เดินเข้ามามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนทานกับข้าวที่แม่ทำให้ปู่ย่าตายายทำให้ทาน
เหมือนทานที่บ้าน
มันเป็นธุรกิจในครอบครัวซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าเราทำเพราะใจรักเนาะ
ใช่ค่ะใช่
เสียตังค์ไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้เอาจริงๆตั้งแต่เปิดมาคือลูกค้าเรายังไม่เยอะค่ะพี่ตีแต่ว่าการตอบรับเนี่ยเราได้แต่ลูกค้าน่ารักน่ารักคือมาแล้วก็เหมือนแบบ
คือลูกค้าเก่าค่ะคุณตี
เป็นเพื่อนกันมาแล้วเรามาแบบมาแชร์กันมาคุยกันอุ๊ยกับข้าวอร่อยจังเลยอ่ะเคยเปิดที่ไหนมาหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะตั้งแต่แม่เปิดมานะคะ
อย่างเงี้ย
แม่ก็ได้เพื่อนใหม่ๆมาเยอะค่ะ แล้วก็ลูกค้าเก่าๆแม่ของแม่ก็มาเยอะค่ะ
ก็มีข้าวผัดสับปะรดนะคะซึ่งเป็น
ก็
เมนูขายดีของที่ร้านค่ะแล้วก็มีล่าเตียงอันนี้ขาดไม่ได้คือทุกโต๊ะมาจะต้องมีสั่งถ่ายรูปออกมาสวยด้วยแล้วก็รสชาติอร่อยด้วยค่ะ
แล้วก็แกงส้มชะอมกุ้งแกงส้มปลากระพง
ค่ะ
แล้วก็ผัดสตอของเราที่นี่จะอร่อยมากค่ะ
อยากฝากถึงเบเกอรี่โฮมเมดนะคะซึ่งอุ้ยเป็นคนทำเองก็คือวัตถุดิบทุกอย่างเนี่ยเป็นพรีเมียมค่ะแล้วก็ที่ร้านก็คือจะไม่มีสารเสริมไม่มีวัตถุกันเสียค่ะ อยู่เลี่ยงเมืองปากเกร็ดแจ้งวัฒนะซอย 12 ค่ะมาจากทางด่วนถ้าลงทางด่วนลงเมืองทองธานีใช่ไหมคะก็วิ่งออกมาเส้นติวานนท์เลี้ยวซ้ายเข้าเลี่ยงเมืองปากเกร็ดแจ้งวัฒนะซอย 12 ค่ะเข้ามานิดเดียวอยู่ซ้ายมือค่ะเปิด 10 โมงถึง 3 ทุ่มค่ะหยุดทุกวันจันทร์ค่ะ
คุณแม่อยากทำลาบเหนือให้ดูค่ะ เพราะว่าพริกลาบเหนือเราทำเอง เราคั่วเอง ปรุงเอง
วันนี้ร้านคุณเอียดชาววังครับจะมานำเสนอเมนูลาบเหนือนะครับเริ่มต้นนะครับเราก็นำกระทะครับใส่น้ำมันเล็กน้อยนะครับตามด้วยหมูสับครับแล้วก็ใส่พริกลาบเหนือครับผัดให้เข้ากันตามด้วยตับหมูนะครับและที่สำคัญต้องมีมะแขวนนะครับเพิ่มความหอมผัดให้พอตับสุกครับจากนั้นก็ใส่หนังหมูลงไปตามด้วยผักชีฝรั่งครับแล้วก็ผักแพรวครับจากนั้นก็ผัดให้เข้ากันอีกทีนะครับแล้วก็ตักใส่ถ้วยโรยหน้าด้วยหอมเจียวพริกทอดเสิร์ฟพร้อมกับผักสดแล้วก็แคบหมูเพียงเท่านี้ครับก็จะได้เมนูลาบเหนือจากร้านคุณเอียดชาววังครับ คุณผู้ชมครับฟังเรื่องเล่าของร้านคุณเอียดชาววังไปแล้วเนี่ยนะฮะผมก็สั่งเมนูนะฮะเป็นตัวอย่างมาแต่จริงๆแล้วร้านเนี่ยมีอาหารหลากหลายมากนะแต่คุณแม่อาจจะตื่นเต้นแล้วก็พูดได้ไม่ครบไม่หมดนะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราระงับความตื่นเต้นด้วยการมอบผลิตภัณฑ์พริกแกงกระดกวันรสเข้มเต็มเครื่องเทศให้คุณแม่1ชุดนะครับแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ซอสมะขามเปียกสำหรับปรุงอาหารตราปรุงรสไทยนะครับหลากหลายผลิตภัณฑ์ครบครันทุกรสชาติตรงนี้เป็นอาหารตัวอย่างที่คุณแม่ทำมาให้ดูนะครับซึ่งจริงๆถึงบอกว่ามีเยอะมากแล้ววันนี้เขาเปิดสูตรเมนูลาบเหนือมาด้วยนะซึ่งคุณแม่ก็เป็นคนลงมือทำเองนี่คุณผู้ชม เราลองมาชิมกันดู ลาบเหนือตัวนี้นะฮะ ไม่รู้นะอันนี้ผมชอบมันกลมกล่อมดี ลาบเตียง นะฮะ ตัวนี้เป็นอาหารไทยโบราณนะครับลาบเตียงหาทานยากนะคุณผู้ชมตัวเนี้ย ร้านเขาไม่ค่อยทำเพราะมันจะ ยุ่งยากพิถีพิถันนะ แล้วก็ต้องทานกับน้ำอาจาด นี่เลย อร่อยนะฮะข้างในก็จะมีไส้ ข้างนอกก็เป็นไข่ ข้าวผัดสับปะรดคุณผู้ชมมีหมูหยองมีสับปะรดถั่วหิมพานต์ อันนี้ถ้าจะให้อร่อยนะไม่รู้สำหรับผมนะคุณผู้ชมอาจจะต้องเอาไปเยอะๆแล้วคลุกตักให้ได้ครบรสชาติมีทั้งถั่วข้าวสับปะรดหมูหยองอะไรต่างๆแกงส้มชะอมกุ้งคุณแม่เอียดบอกว่าตั้งแต่สาวจนตอนนี้ที่บ้านไม่เคยซื้อกับข้าวกินนะ คือทำกินเองหมดนะฮะไม่ซื้อกับข้าวเลยนะฮะ ชิมดูหน่อย ผมว่าร้านนี้เป็นร้านน้องใหม่แต่ว่ารสชาติอาหารดีนะดีเลยแหละผมว่าน่าถูกปากคุณผู้ชมห่อหมกมะพร้าวอ่อนเนี่ยแต่จริงๆห่อหมกมะพร้าวอ่อนมันจะอร่อยตรงเนื้อนะฮะเนื้อสัมผัสที่เป็นห่อหมกนี่แหละ ดีเลยสังเกตไหมผมไม่แตะข้าวเลยคุณผู้ชมคือกับข้าวร้านเนี่ยสามารถทานเปล่าๆได้เลยอีกอันร้านนี้จะมีเบเกอรี่มีกาแฟที่อร่อยเป็นของลูกสาวแล้วมีขนมที่ดีด้วยเนี่ยผมสั่งขนมตัวนี้มาคุณผู้ชมดาวล้อมเดือนนี่ตัวนี้เลยขอบคุณมากครับ ตัวนี้เป็นขนมหวานของร้านนี้ หน้าตาจะคล้ายบัวลอยและโรยงานะแต่ว่าข้างในเม็ดของตัวนี้ตัวดาวล้อมเดือนเนี่ยจะมีไส้นะคุณผู้ชมไส้ถั่วกวนนะ แล้วก็อบควันเทียนด้วย โอ้โหนี่มาร้อนเลยควันขึ้นเลยนะฮะ เราก็กินได้ กัดไปนะฮะเป็นแป้งนุ่มเหนียวทะลุไปเจอไส้ถั่วแล้วก็หอมควันเทียนนะฮะตัวน้ำกะทิก็หอมมากขึ้นเพราะว่าเขาโรยงามาด้วยเห็นไหมร้านนี้เป็นร้านใหม่คุณผู้ชมใหม่มากเพิ่งเปิดได้3 เดือนเอง ผมน่าจะเป็นรายการแรกมั้งที่มาเปิดศักราช นะฮะคุณเอียดชาววังนะฮะอยู่แถวปากเกร็ดลองแวะมาดูนะครับเชื่อว่าไม่ผิดหวังครับ ร่วมสนับสนุนโดยต้นตำรับเครื่องแกงไทยกนกวันรสเข้มเต็มเครื่องเทศปรุงรสแท้ต้องปรุงรสไทยหลากหลายผลิตภัณฑ์ครบครันทุกรสชาติ เป็นน้ำจิ้มหมักเนื้อสัตว์ทำกับข้าวได้เจด้วยซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิวหาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์ทุกสาขาสั่งได้ทาง Shopee และ Lazada หรือ add LINE ช่วงทัวร์ลงพุงวาไรตี้ คุณผู้ชมช่วงที่3ทัวร์ลงพุงขออนุญาตเปิดรายการแบบสบายๆนะครับวันนี้เราตรวจ ATK เรียบร้อยแล้วหลังจากตรวจเสร็จแล้วเนี่ยผมก็เลยเปิดรายการตรงนี้เลยนี่คือผู้โชคดีของเราวันนี้2ท่านสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
คุณโอกับคุณ
ค่ะ
นกค่ะ
โอนี่ติดตามรายการมานานแล้ว
ใช่ค่ะ
อ๋อตอนนี้ทำอะไรอยู่
ตอนนี้เป็นบาริสต้า ร้านเราเป็นบาริสต้าเกี่ยวกับชาค่ะชาดำชาไทย
อ๋อเกี่ยวกับชา ชื่อร้านว่า
Citizen Tea Canteen ค่ะ อยู่ใกล้กับโรงแรม Riverview ค่ะ ตรงหลังศาลเจ้าโจซูกงค่ะ
อ่ะไปเยี่ยมไปชิมกันได้นะโปรโมทให้นิดนึงเดี๋ยวขึ้นภาพให้ด้วยนะครับน้องนกทำอะไรอยู่
ขอบคุณค่ะค่ะ
เป็นผู้ช่วยสอนอยู่ที่โรงเรียนนานาชาติค่ะ
คนหนึ่งเป็นครูคนหนึ่งเป็นบาริสต้ารู้จักกันได้ไง
ก็เรียนที่สถาบันสอนพิเศษภาษาอังกฤษที่หนึ่งด้วยกัน
อ๋อแล้วเห็นบอกชวนกันไปกินตลอดเลย
ใช่ค่ะ
วันนี้ชวนกันมากินฟรีในรายการเราคุณผู้ชมใครเป็นโต้โผ
<laughs> นึก หนู
วันนี้ก็ติดตามเพจตลอดแล้วตอนเขียนมาใน
<laughs> ค่ะ
Facebook เนี่ยอยากกินอะไร
ซีฟู้ดค่ะ
ซีฟู้ด
อืม
รับรองวันนี้ได้กินเต็มที่แน่นอนตอนนี้เรานั่งอยู่ในร้านคุณผู้ชมชื่ออ่างศิลาบางนานะครับรับรองว่าร้านเนี่ยสดใหม่อร่อยพร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมค่ะ
ใจเย็นๆเดี๋ยวไปดูก่อนว่าวันนี้ผู้จัดการเขาเตรียมอะไรไว้ให้สองท่านนี้ไปชมเลยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อคุณจุ๊บครับ เป็นเจ้าของร้านอ่างศิลาบางนาครับ ขายอาหารประเภทซีฟู้ดครับ อาหารทะเลสดๆจากอ่างศิลาทุกวันครับ วันนี้เรามีเมนูนำเสนอนะครับปลากระพงราดพริกขี้หนูสวนครับ ห่อหมกปลาอินทรีครับ กุ้งแม่น้ำเผา น้ำพริกไข่ปู เนื้อปูผัดผงกะหรี่ ต้มปลาทูบีบมะนาว ยำสามไข่ ครับ ท่านใดที่อยากทานอาหารทะเลสดๆนะครับ แวะมาทานอาหารทะเลสดๆที่ร้านเราได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
อุ้ย สมเห็นการรอคอยไหม
สมมากค่ะ
สมมากได้ข่าวว่าน้องนกได้ไม่กินอะไรเลยเหรอ
ใช่ค่ะคือ
ตั้งแต่เมื่อวาน
ล้างท้องมาเพื่อมารายการพี่ตี๋อ้วน
เมื่อกี้คุณผู้ชมเบื้องหลังนะเรายังไม่ได้ถ่ายรายการนะ
โดยเฉพาะ
น้องนกแบบว่าเห็นกุ้งปุ๊บในตาวาวเลย
ว้าวมาก
ใช่
ใช่เลยใช่ไหม
ยืนยัน
จ้องกุ้งอย่างเดียวเลยเพราะหิวเนี่ยเมื่อวานเย็นเหรอ
หิวตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะใช่จริงจริง
เอาจริงๆเหรอ ไม่ยอมกินข้าวเลย
ไม่กินข้าวล้างท้องเพื่อ
เพื่อมารายการนี้
พี่ตี๋อ้วนหอมไหมคะ
มารายการพี่ตี๋อ้วน
ฮะ
หน้าตอบมาเลย
เอาหน้าตอบไปเลยหิวยังหิวยัง
หิวแล้วค่ะ
หิวแล้ว พี่ตี๋อ้วนเสิร์ฟข้าวก่อนน่ารักมากสองคนนี้ก็ตั้งใจมากินจริงๆคุณผู้ชม
ตั้งใจค่ะ
ถ้าวันนี้พลาดทำไงเพื่อนขับรถเลยทำไง นี่ตอนมาขับรถเลยนะจะไปออกชลบุรีอยู่แล้ว เกือบไม่ได้กิน นี่ตากล้องต้องไปถอยรถกลับมาให้ ตากล้องเราต้องไปถอยรถกลับมาให้คุณผู้ชมเกือบไม่ได้เป็นผู้โชคดีเนี่ยขับรถเลยไปนู่น ทัวร์ลงพุงกินฟรีเที่ยวฟรีกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวเพียงถ่ายรูปคู่กับถังเวิลด์แก๊สที่บ้านขนาดใดก็ได้แล้วส่งมาที่ inbox แฟนเพจตี๋อ้วนชวนหิวแล้วบอกมาเลยว่าอยากกินอยากเที่ยวที่ไหนเวิลด์แก๊สจะเป็นเจ้าภาพพาคุณไปกับตี๋อ้วนชวนหิวร่วมสนับสนุนโดยบริษัท WP Energy จำกัดมหาชนผู้ผลิตและจัดจำหน่าย World Gas วันนี้รายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับต้องขอบคุณร้านอ่างศิลาบางนามากเลยนะครับแล้วก็พี่จุ๊บนะครับที่เป็นผู้โชคดีของเรามาอิ่มอร่อยกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวทางรายการกับ World Gas นะครับก็ขออนุญาตมอบแก๊สบรรจุ 15 กิโล 1 ถังนะครับจาก WP Energy ผู้ผลิตและจัดจำหน่าย World Gas นะครับคุณผู้ชมที่อยู่แถวบางนาประเวศนะครับถ้าเกิดแก๊สหมดสามารถกดสั่ง World Gas ได้เลยผ่านไทยแก๊สช็อปได้นะครับสาขา 10 ประเวศบางนานะฮะวันนี้ก็มอบให้ 1 ถังเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
แล้วถ้าเกิดอยากจะมาทานอ่างศิลาบางนานี่ร้านอยู่ตรงไหนครับ
ครับร้านอยู่ถนนบางนาตราดซอย 45 หน้าหมู่บ้านกฤษดานคร 21 นะครับ ฝั่งขาออกชลบุรีครับ เปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้าครับ ครัวปิด 3 ทุ่มร้านปิด 4 ทุ่มครับ
แวะมาเลยครับคุณผู้ชมอาหารดีสดใหม่อร่อยต้องอ่างศิลาบางนาวันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับ